สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้นำพาท่านผู้ชมครับมาดูเกมการชกครับของนักมวยครับกัมพูชาพบนักมวยญี่ปุ่นครับ แม่เจ้าญี่ปุ่นนักมวยญี่ปุ่นตัวนี้ครับกระโดดขึ้นมาตีลังกาเลยนะครับนะ ผู้ชมในสนามก็ตบมือเกรียวกราวเลยครับ อ่ายกแรกนะครับเจ้ามุมแดงคือนักมวยกัมพูชาครับเชิงเรือไว เจอกับนักมวยญี่ปุ่นครับยกแรกกรรมการสับมือชกนะครับ เจ้าเชิงเรือไวนี่ก็มวยขวานะครับนะ อ่าหมัดหนึ่งสองยังไม่โดนเตะซ้ายมาหนึ่งเม็ดครับญี่ปุ่นก็เดินหน้าเข้ามา เชิงเรือไวเตะซ้ายอีกหนึ่งเม็ดครับเตะซ้ายอีกหนึ่งเม็ดโอ้โหนักมวยญี่ปุ่นตัวนี้ครับโอ้โดนหมัดโอ้โหหนึ่งสองโอ้ครับเกือบล่วงครับ กาดมวยดีนะครับเจ้าเชิงเรือไวครับนักมวยญี่ปุ่นครับโอ้โหเตะซ้ายอีกหนึ่งเม็ดเอาโดนหนึ่งสองเอาไงอยู่ดูอยู่โอ้ยังไม่โดนครับยังไม่โดนครับยังไม่โดนเต็มอ่ะโดนอีกแล้วครับเชิงเรือไวครับน่าจะเป็นผู้รับเหมาครับนักมวยญี่ปุ่นครับทีบไม่โดนครับนักมวยญี่ปุ่นโอ้เตะขวาอีกหนึ่งเม็ดเอา เตะซ้ายอีกเม็ดเต็มแข้งครับโอ้โหเจ้าเชิงเรือไวเตะหนักพอสมควรครับนะนักมวยญี่ปุ่นอ่ะเป็นไง ขยับเข้าไปหมัดหนึ่งสองนักมวยญี่ปุ่นดูเหมือนไม่เป็นมวยนะครับอ่าเชิงเรือไวเชิงเรือไวเตะซ้ายไม่โดน นักมวยญี่ปุ่นเยอะครับว่าเตะเตะซ้ายไปอีกเม็ดโอ้โห น่าจะเป็นกระสอบทรายเคลื่อนที่ครับนักมวยญี่ปุ่นครับดูครับโอ้แต่ว่าตอนแกขึ้นเวทีนี้ก็ตีลังกาขึ้นมาครับอย่างห้าวครับนะ ตอนจะจบจะเป็นยังไงโอ้โหโดนเม็ดนี้ครับกลางหลังเต็มครับโอ้โดนหนึ่งสองอ่ะอยู่ไม่อยู่จะอยู่ไปครับนักมวยญี่ปุ่นครับอ้าว เชิญว่าหมัดหนึ่งสองอีกโอ้โหเตะโอ้โห ยังไม่โดนครับนักมวยญี่ปุ่นเป็นไงอยู่ได้ไม่ได้ครับนะ อ่าเชิงเรือไวหมัดหนึ่งสอง เชิงเรือไวเดี๋ยวมาเชิงเรือไวเชิงเรือไว เตะซ้ายหนึ่งเม็ดโอ้โหเต็มพุงหนึ่งสองโอ้โหล่วงครับกรรมการนับครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อ่ากรรมการเจ็ดกรรมการนับถึงแปดครับนายญี่ปุ่นบอกว่าสู้ได้สู้ได้ครับวางไหวยังไหวอ้าวเชิงเรือไวเดินเข้ามาอีกทีนะ เชิงเรือไวเชิงเรือไว เตะซ้ายอีกหนึ่งเม็ดโอ้โห แพ้งกรรมการโอ้โหครับหมดยกก่อนครับระฆังช่วยไว้ได้ครับนักมวยญี่ปุ่นครับนะยกที่สามครับ ต่อกันเลยนะครับยกที่สามครับกรรมการสับมือชกอ่านักมวยญี่ปุ่นได้น้ำไปท่าก็มีแรงครับอ้าว โดนเตะหนึ่งเม็ดโอ้โหเม็ดนี้โดนหนึ่งสองโอ้แลกกันมันสะใจเลยครับอ่าโดนหนึ่งสองหมัดหนึ่งสองโอ้ไม่ยังไม่โดนครับนะส่วนมากเจ้าเชอร์ไวจะหมัดแม่นกว่านะครับ เตะอีกหนึ่งเม็ดโอ้โหเต็มพุงครับเม็ดหนึ่งสอง เตะโอ้โห อยู่ไม่อยู่ครับเตะโอ้โหเฉียดเฉียดหัวครับเรียบร้อยเลยครับ ปีกหักครับเซถลาแล้วกรรมการไม่ยุติการชกเลยครับกรรมการไม่นับนับถึงร้อยก็ไม่น่าจะลุกนะครับนะ โอ้ ตอนแกมาแกตีลังกาขึ้นเวทีเลยครับแต่ตอนลงนี่ก็เหมือนหงปีกหักครับสำหรับนักมวยญี่ปุ่นครับส่วนเจ้าเชิงละไวก็น่าจะ เจ็บที่หน้าแข้งนะครับเพราะว่าโดนเตะเข้าหัวน้ำเต็มครับลูกนี้ครับ ก็เกมการชกนะครับเจ้าเชิงละไวครับนักมวยกัมพูชาก็